สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้เอาลูกอ้นมาเดินเล่นนะครับผม ตัดอ้อยมาใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ไม้ไผ่ด้วยนะครับ นี่ครับเอาไว้ให้ลูกอ้นกินนะครับผม สัตว์เลี้ยงแสนรู้น่ารักน่ารักนะครับผมนี่ครับ โอ้วันนี้รวยเลยรวยเลยลูกอ้นรวยเลยวันนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับน่ารักมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับผมอยากเลี้ยงอ้นโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับหรือ add ไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ ช่อง YouTube บ่าวเดชนครพนมนะครับ โอ้ไปไหนลูกไปไหน อืมน่ารักจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้อายุเพิ่งจะได้สี่เดือนนะครับผมนะครับ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด ไปทางนี้ไปทางนี้ลุก เอาไป ครับ มาดูนะครับผม วันนี้ความน่ารักนะครับผม ครับ การเดินการวิ่งนะครับโอ้โหตัวโตมากนะครับดูพุงน้องอ่าเลี้ยงอย่างดีนะครับผมให้หัวอาหารด้วยนะครับ เสริมด้วยหัวอาหารหมูนะครับผมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับผมว่าตัวเล็กๆอยู่ถ้าตัวโตแล้วก็จะเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ ชอบมากนะครับชอบอ้อยมากนะครับ เออวันนี้เพิ่งออกมาสูดอากาศนะครับผม ออกมาข้างนอกสูดอากาศนะครับ อืม เป็นสัตว์ เดินช้านะครับผม นี่ครับ นี่ครับ น่ารักมากเลย ถ้าซื้อไปแล้วแนะนำในการเลี้ยงนะครับผมได้ตลอดนะครับผมถ้าซื้อจากฟาร์มผมนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ อืม ไม่ให้จับเหรอลูก อันนี้มันจะกินอ้อยแล้วก็ไม้ไผ่นะครับผม ไม้สังไพรนะครับไม้ไผ่ ชื่อมันไม้สังไพรนะครับผมนี่ครับชอบกินมากนะครับผมชอบกินจริงๆนะครับ อยากโดดแล้วนั่นน่ะอยากโดดแล้วนั่นน่ะอยากไปหาเพื่อนอยู่ข้างล่างนะครับผม อืม บ่อข้างล่างก็มีเยอะนะครับ ชอบมาทางนี้ยังเลยเจ้ะ ชอบมาทางนี้ยังเลย ชอบมาทางนี้ยังเลย เอาไปลงบ่อดีกว่า ดื้อแล้วเนี่ย
ปึ้มก่อนมี
ดื้อแล้ว เออไปลงบ่อกับเพื่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ